มากินมะนาวกันนี่ เอามะนาวไปกินเด้อ มะนาวหน้าหนาวมันก็จะแพงจักหน่อย บ่แพงหลายดอกพี่น้อง แปดหน่วย 20 บาท มะนาวแป้นบ้านแพ้ว เนี่ย 20 บาทพี่น้อง มากินมะนาวเด้อ ผักสดรถพุ่มพวง ห้อยเป็นพุ่มเป็นพวงพี่น้อง ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ได้หลายอย่างพี่น้อง กินกับน้ำอุ่นน้ำร้อน ใส่ยำ เป็นยาก็ได้ กินให้เป็นยาก็เป็นยา ส้มตำเปรี้ยวๆ หวานๆ ผักสดรถพุ่มพวง ห้อยเป็นพุ่มเป็นโงนอยู่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ทำผัก มื้อนี้มีผักทำ แต่ปีใหม่หยุดมา มื้อนี้เป็นมื้อแรก สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์ทุกผู้ทุกคน เฮ็ดหยังก็ขอให้รวย ให้รวย ให้ปัง ให้ปัง ผู้ใดคือกันล่ะ ยายคือกันเนาะ บ่แม่นบอกแต่เพิ่น บอกโตพร้อม ความรวยนี่มีแต่ผู้อยากรวยล่ะ บ่มีผู้ใดอยากทุกข์ เฮ็ดหยังก็ขอให้ได้หลายๆ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เป็นกองท่วมหัว สวัสดีปีใหม่กันทุกหน้าทุกตา ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ทำผักเป็นวันแรกจากปีใหม่มา ยายก็บ่ได้เมือบ้านดอกพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ อยู่แต่ลูก อ้าว มะนาวไปกินเด้อพี่น้อง ป้องปายเอ้ย ผู้ใดก็ได้ ใส่ยำ บ่มีบักนาวก็บ่แซ่บ รถพุ่มพวงขายถูก รถพุ่มพวงขายถูกก่อนหมู่ คันรถกับข้าวก็สิแพงแหน่ เพราะว่าเขาซื้อน้อย เขาซื้อหลาย เขาก็เอากำไรน้อยๆ ได้ กำไรถุงละ 2 บาทพี่น้อง หักค่าใช้จ่ายแล้ว ค่าน้ำมัน ค่ารถ ค่าคนงาน หักค่ากินค่าใช้เหลือถุงละ 2 บาท หลายพันถุงเด้ หลายพันถุง ผักทุกอย่าง มีหยังแหน่ ได้กำไรถุงละ 2 บาท กินน้อยๆ กินไปนานๆ ลูกค้าขาประจำ ขายมาแล้ว 22 ปีแล้ว อยู่ได้พี่น้อง อยู่ได้ เฮากินกำไรบ่หลาย รถพุ่มพวงขายบ่คือหมู่ สำหรับคนบ้านยายนะ บ้านอื่นยายก็บ่รู้คือกันนะ ขายให้อยู่ได้กับลูกค้า จั่งใดลูกค้าสิบ่หนี ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณคุณลูกค้าหลายๆ มาซอยสนับสนุน อุดหนุนจุนเจือตลอดมา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก อยู่ได้เพราะว่ามีลูกค้าอุดหนุนมาขายของ ถ้าบ่มีลูกค้าเนี่ยก็ไปบ่รอดพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่